มหาเศรษฐีหนุ่มสวมชุดยามเก่าๆเดินเข้าโรงงานเหล็กกล้าในย่านชานเมือง เขาไม่พูดอะไร เพียงแต่ส่งยิ้มบางๆให้กับเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยตัวจริง เช้าวันนั้นอากาศร้อนจัด กลิ่นน้ำมันเครื่องลอยคลุ้งปะปนกับเหงื่อของคนงาน เสียงเครื่องจักรดังกระหึ่ม แผ่นเหล็กกระทบกันเสียงดังสะเตือนใจ พนักงานหลายคนจ้องเขาด้วยสายตาแปลกๆบางคนหัวเราะเบาๆพลางกระซิบกระซาบ ยามใหม่เหรอทำไมดูเหมือนคนหลงบ้านมา ชายคนหนึ่งพูดเสียงดังใบหน้าปราศจากความเกรงใจ เศรษฐีหนุ่มยืนนิ่ง หัวใจเขาเต้นช้าลงแต่ข้างในปั่นป่วน เหงื่อไหลจากขมับซึมลงคอเสื้อ ชุดยามสีกรมเริ่มเปียกชุ่ม มือเขาจับไม้กระบองแน่นขึ้น แต่ใบหน้ายังเรียบเฉย เขาเดินผ่านห้องพักพนักงาน เสียงหัวเราะดังตามหลังมาไม่หยุด ยามอะไรใส่นาฬิกาหรูขนาดนั้นมันของปลอมหรือเปล่า ใครบางคนตะโกนข้ามหัวคนอื่น เขาเริ่มรู้สึกถึงแรงกดดัน เหมือนผนังรอบตัวบีบเข้าหาอย่างช้าๆ ตอนนั้นเอง หญิงสาวในชุดพนักงานโรงงานเดินเข้ามาใกล้เขา เธอมีเหงื่อเต็มใบหน้าแต่รอยยิ้มกลับอบอุ่น ดวงตาเธอจับจ้องเขาด้วยความสงสัยมากกว่าดูแคลน คุณโอเคไหมคะ เธอถามเสียงเบาดวงตาเต็มไปด้วยความห่วงใย เขาพยักหน้าเล็กน้อย แต่รู้สึกเหมือนอะไรบางอย่างในอกถูกปลดล็อก เธอยื่นขวดน้ำเย็นมาให้ หยดน้ำเกาะข้างขวดเย็นเฉียบละลายความอึดอัดในใจ ขณะเขายกขวดน้ำขึ้นดื่ม สายตาหลายคู่ในโรงงานเริ่มเปลี่ยนไป บางคนเริ่มขยับออกห่าง บางคนเริ่มกระซิบกับเพื่อนข้างๆอย่างไม่แน่ใจ เศรษฐีหนุ่มยิ้มอีกครั้ง แต่คราวนี้รอยยิ้มเขาเย็นเยียบยิ่งกว่าเดิม เขาหยิบโทรศัพท์เครื่องบางจากกระเป๋ากางเกง หน้าจอสว่างขึ้นเผยให้เห็นชื่อบริษัทของโรงงานนี้ที่เขาเป็นเจ้าของ มือของสาวโรงงานสั่นเล็กน้อย เสียงเครื่องจักรเหมือนหยุดไปชั่วขณะ เขาเงยหน้าขึ้นมองคนทั้งโรงงาน แววตาเปลี่ยนเป็นเด็ดขาดราวกับพายุที่ใกล้ถาโถมเข้าใส่ทุกคน เงียบ ไม่มีใครกล้าพูดอะไรอีกเขาก้าวเดินไปข้างหน้า เสียงรองเท้ากระทบพื้นคอนกรีตดังชัดในความเงียบ พนักงานชายที่เคยหัวเราะเยาะก้มหน้าลง มือเกาะโต๊ะแน่นเหงื่อผุดขึ้นเต็มหน้าผาก หญิงสาวที่ยื่นน้ำให้ยังยืนอยู่ข้างเขา มือเธอกำขวดน้ำแน่นดวงตาเต็มไปด้วยความตกใจและสับสน คุณเป็น เสียงเธอสั่นราวกับไม่กล้าพูดต่อ เขาพยักหน้า แล้วหันไปมองหัวหน้าฝ่ายผลิตที่วิ่งออกมาจากห้องกระจก ขอโทษครับนายผมไม่รู้ว่า หัวหน้าฝ่ายผลิตเสียงสั่นหยุดคำพูดไว้เพียงเท่านั้น เศรษฐีหนุ่มยกมือขึ้นเบาๆ สั่งให้เงียบโดยไม่ต้องเอ่ยคำใด เขาหยุดตรงกลางโรงงาน มองไปรอบๆด้วยสายตาเยือกเย็น วันนี้ผมมาเพื่อฟังเสียงคนทำงาน เสียงเขาชัดเจนหนักแน่นเหมือนมีแรงสะเทือนในทุกคำ ไม่มีใครกล้าขัด มีเพียงสายตาหลบเลี่ยงและใบหน้าที่เริ่มซีดลง หญิงสาวขยับตัวช้าๆ เดินมายืนใกล้เขาอย่างเงียบๆ แต่กลับได้ยินเสียงเยาะเย้ยเหยียดหยาม เขาพูดต่อช้าชัดทีละคำ จากคนที่ผมจ่ายเงินเดือนให้ทุกเดือน คำพูดนั้นเหมือนมีดกรีดลงกลางใจใครหลายคน หญิงสาวหลุบตาลง ก่อนเงยหน้าขึ้นอีกครั้งดวงตาเธอมีน้ำใสๆ คลอ เขาหันไปมองเธอ แล้วพูดด้วยเสียงอ่อนลง คุณคือแสงเดียวในเช้าวันนี้ น้ำเสียงเขาเปลี่ยนไปอ่อนโยนเหมือนแสงแดดยามเช้า พนักงานทุกคนยืนตัวแข็ง ไม่มีใครกล้าขยับแม้แต่นิดเดียว เขาหยิบบัตรยามออกจากอกเสื้อ วางลงบนโต๊ะหน้าพนักงานชายคนหนึ่ง บางคนคงต้องออกจากที่นี่เร็วๆนี้ เสียงเขาราบเรียบแต่เต็มไปด้วยความหมาย หญิงสาวเงยหน้าขึ้นอีกครั้ง เหมือนเธอเพิ่งตระหนักว่าชีวิตของเธออาจไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปเศรษฐีหนุ่มหยิบโทรศัพท์ขึ้นอีกครั้ง นิ้วเขาเลื่อนไปตามหน้าจออย่างมั่นคง ผมเพิ่งเพิ่มตำแหน่งใหม่ในบริษัท เขาพูดพลางหันไปมองหญิงสาว ผู้ช่วยส่วนตัวผู้ประสานงานระหว่างฝ่ายบริหารและคนงาน สายตาเขาจับจ้องเธอแน่วแน่ เธอเบิกตากว้าง มือเธอสั่นนิดๆก่อนรีบยกขึ้นปิดปาก เสียงหายใจเธอเร็วขึ้น หัวใจเต้นแรงเหมือนกลองที่ถูกตีรัว คุณแน่ใจเหรอคะ เธอถามเสียงเบาคล้ายจะไม่เชื่อสิ่งที่ได้ยิน เขายิ้ม รอยยิ้มที่ครั้งนี้มีทั้งความจริงใจและความภูมิใจ แน่ใจเพราะคุณเห็นคนไม่ใช่แค่ตำแหน่ง เขาพูดด้วยน้ำเสียงอบอุ่นที่ต่างจากเมื่อครู่โดยสิ้นเชิง เสียงซุบซิบในโรงงานเงียบลงอีกครั้ง แต่ครั้งนี้เต็มไปด้วยความรู้สึกที่ต่างไปจากเดิม ชายหนุ่มที่เคยหัวเราะเยาะยืนนิ่งงัน ดวงตาเขาหรี่ลงเล็กน้อยเหงื่อไหลอาบขมับ เศรษฐีหันไปสบตาเขา ไม่มีคำพูดใดแต่สายตาเฉียบขาดยิ่งกว่าคำตำหนิ หญิงสาวสูดหายใจลึก เธอก้าวขาออกมาเหมือนกล้าขึ้นในทุกย่างก้าว รอบตัวเธอเหมือนหมอกจางหาย สีหน้าเธอเปลี่ยนจากความกลัวเป็นความมั่นใจ ถ้าอย่างนั้นฉันยินดีค่ะ เสียงเธอหนักแน่นกว่าทุกครั้งที่เคยเปล่งออกมาในชีวิต คนงานหลายคนเริ่มหลบสายตา บางคนกัดริมฝีปากบางคนก้มหน้าอย่างรู้สึกผิด เศรษฐียื่นมือไปจับมือเธอ แรงจับนั้นมั่นคงอบอุ่นและเต็มไปด้วยความเคารพ แสงแดดลอดเข้าทางหน้าต่างโรงงาน กระทบใบหน้าเธอที่เริ่มเปล่งประกาย และในวินาทีนั้นเอง ชะตาของหญิงสาวธรรมดาคนหนึ่งก็เปลี่ยนไปตลอดกาล เสียงเครื่องจักรเริ่มกลับมาทำงานอีกครั้ง แต่บรรยากาศในโรงงานไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป สายตาหลายคู่ยังคงจับจ้องหญิงสาว บางคนรู้สึกอิจฉา บางคนเริ่มตระหนักถึงสิ่งที่ตัวเองมองข้าม เธอหันไปมองเพื่อนร่วมงาน รอยยิ้มบางๆผุดขึ้นบนใบหน้าเธอ ไม่ใช่รอยยิ้มของคนโชคดี แต่เป็นรอยยิ้มของคนที่ได้รับความยุติธรรม เศรษฐีหนุ่มเดินเคียงข้างเธอ ทั้งคู่มุ่งหน้าไปยังสำนักงานบริหารที่อยู่ชั้นบน บันไดเหล็กส่งเสียงดังในทุกย่างก้าว แต่ไม่มีเสียงไหนดังไปกว่าความรู้สึกของคนทั้งโรงงาน เมื่อพวกเขาเดินผ่าน พนักงานบางคนยกมือไหว้บางคนโค้งศีรษะต่ำ ไม่มีคำพูดแต่เต็มไปด้วยความเคารพ หญิงสาวสูดลมหายใจลึก กลิ่นน้ำมันเครื่องยังอยู่ แต่สำหรับเธอมันไม่ใช่กลิ่นของความเหน็ดเหนื่อยอีกต่อไป มันกลายเป็นกลิ่นของการเริ่มต้นใหม่ ของโอกาส และของการลุกขึ้นยืนอย่างสง่างาม เมื่อพวกเขาขึ้นถึงชั้นบน ประตูสำนักงานเปิดออกช้าๆ อากาศเย็นจากแอร์พัดผ่านมาราวกับต้อนรับ เธอก้าวเข้าไปอย่างมั่นคง ทุกสายตาจากฝ่ายบริหารหันมามองด้วยความประหลาดใจ ชายหนุ่มเดินนำหน้าไปยังโต๊ะผู้บริหารใหญ่ เขาหยิบแฟ้มเอกสารบางอย่างออกมา ก่อนจะหันไปพูดกับเธอเบาๆ ที่นี่จะเป็นที่ของคุณจากนี้ไป น้ำเสียงเขาไม่ใช่คำสั่ง แต่เป็นการยืนยัน หญิงสาวพยักหน้า หัวใจเธอสั่นระรัวแต่แฝงด้วยพลังใหม่ที่ไม่เคยรู้สึกมาก่อน ด้านล่างโรงงาน เสียงเครื่องจักรยังทำงานเหมือนเดิม แต่ในใจของทุกคนไม่มีอะไรเหมือนเดิมอีกเลย เสียงโทรศัพท์บนโต๊ะผู้บริหารดังขึ้น เจ้าหน้าที่รีบรับสายด้วยท่าทีลนลาน คุณใหญ่สื่อมารอสัมภาษณ์อยู่ด้านนอกครับ น้ำเสียงเขาเต็มไปด้วยความตื่นตระหนก เศรษฐีหนุ่มหันมามองหญิงสาว แววตาเขาสงบนิ่งราวกับเตรียมพร้อมมานานแล้ว พร้อมจะออกไปยืนข้างผมไหม เขาถามช้าๆดวงตาจับจ้องเธอไม่วาง เธอกัดริมฝีปาก มือข้างหนึ่งยังสั่นอยู่เล็กน้อย แต่เธอก็พยักหน้า ฉันพร้อมค่ะ เสียงเธอหนักแน่นกว่าที่เคยเป็น เขายิ้ม รอยยิ้มที่เต็มไปด้วยความภาคภูมิใจไม่ใช่แค่ในตัวเธอ แต่ในสิ่งที่เขาได้ค้นพบจากคนธรรมดา ทั้งสองเดินออกจากสำนักงาน เสียงส้นรองเท้ากระทบพื้นหินอ่อนก้องไปทั่วทางเดิน เมื่อประตูโรงงานเปิดออก แสงแฟลชจากกล้องจ้าเข้าตา เสียงนักข่าวถามไล่หลังกันมาราวกับพายุ ใครคือหญิงสาวคนนี้ ยามปลอมตัวเป็นมหาเศรษฐีจริงหรือ ทำไมเขาถึงเลือกเธอ หญิงสาวหลับตาเพียงชั่วครู่ สูดลมหายใจเข้าเต็มปอด สัมผัสได้ถึงกลิ่นดินเปียกจากสายฝนที่เพิ่งตกเมื่อคืน ลมพัดผ่านปลายผมของเธอ ให้ความรู้สึกราวกับโลกทั้งใบเงียบลง เหลือเพียงเสียงหัวใจที่เต้นชัดขึ้นเรื่อยๆ เธอเปิดตา แล้วเดินขึ้นไปบนแท่นแถลงข่าวข้างชายหนุ่ม เขามองเธอเพียงครู่เดียว ก่อนจะถอยออกด้านข้าง ปล่อยให้เธอยืนอยู่ด้านหน้าเพียงลำพัง ไมโครโฟนอยู่ตรงหน้า เธอเห็นภาพสะท้อนตัวเองในเลนส์กล้องนับสิบ แล้วเธอก็พูด ด้วยน้ำเสียงเรียบง่ายแต่ทุกคำคือพลัง ฉันไม่ใช่ใครพิเศษ แค่คนธรรมดาที่ไม่ยอมปล่อยให้ใครโดนดูถูกต่อหน้า ทุกคนเงียบกริบ แม้แต่ลมหายใจก็ดูเบาลง เธอพูดต่อ ด้วยแววตาแน่วแน่และเสียงที่ไม่มีใครกล้าขัด และถ้ามันเปลี่ยนชีวิตฉันได้จริง มันก็แค่เพราะฉันเลือกจะยืนอยู่ข้างความถูกต้อง เสียงปรบมือดังขึ้นทีละน้อย ก่อนจะกลายเป็นระลอกใหญ่ที่กึกก้องไปทั่วลานโรงงาน นักข่าวบางคนวางกล้องลง บางคนยิ้มอย่างไม่รู้ตัว สายลมเย็นพัดผ่านอีกครั้ง พัดชายเสื้อเธอให้ปลิวไหวราวกับธงของคนที่ยืนหยัดด้วยศักดิ์ศรี เศรษฐีหนุ่มยืนมองจากด้านข้าง ในแววตาเขามีทั้งความยินดีความโล่งใจและความเคารพ เธอก้าวลงจากแท่นอย่างช้าๆ แต่ทุกย่างก้าวของเธอมั่นคงราวกับเธอเป็นเจ้าของสถานที่นั้นมาตั้งแต่ต้น คนงานเริ่มทยอยเดินออกมาจากโรงงาน บางคนเดินตรงเข้ามาหาเธอ ในมือพวกเขามีดอกไม้พลาสติกเก่าๆจากโรงอาหาร ที่ตอนนี้กลายเป็นสัญลักษณ์ของความกล้าหาญ เธอยิ้มรับ มือที่เคยสั่นตอนจับขวดน้ำในเช้าวันนั้น วันนี้มั่นคงและอบอุ่นเมื่อจับมือทุกคนกลับ เศรษฐีหนุ่มเดินมาเคียงข้างเธอ เขาเอ่ยเบาๆแต่ชัดเจนพอให้เธอได้ยิน บางทีการปลอมตัวอาจทำให้เราเห็นโลกได้ชัดกว่าที่เคย เธอหันไปสบตาเขา แววตาเต็มไปด้วยคำตอบที่ไม่ต้องพูดออกมา ด้านหลังพวกเขา โรงงานเหล็กยังคงทำงาน แต่ตอนนี้มันไม่ใช่เพียงที่ผลิตชิ้นส่วนโลหะ มันคือที่ที่สร้างคุณค่า และเปลี่ยนชีวิตของใครบางคนไปตลอดกาล เสียงนกบินผ่านท้องฟ้า ทิ้งเงาจางๆบนพื้นซีเมนต์ที่เริ่มอุ่นขึ้นตามแดดยามสาย หญิงสาวยืนมองไปรอบตัว โลกที่เคยกดเธอให้ต่ำ บัดนี้กลับยกเธอขึ้นสูงด้วยหัวใจของเธอเอง เพื่อนร่วมงานที่เคยมองผ่าน ค่อยๆเดินเข้ามาหาเธอ ใบหน้าของพวกเขาไม่เหมือนเมื่อวานอีกต่อไป บางคนยิ้ม บางคนมีน้ำตาคลอ บางคนกล่าวคำขอโทษที่เธอไม่เคยร้องขอ เธอรับฟังทุกคำ ด้วยหัวใจที่กว้างขึ้นกว่าที่เคยเป็น ไม่ใช่เพราะเธอกลายเป็นผู้ช่วยมหาเศรษฐี แต่เพราะเธอยังคงเป็นคนเดิม ที่ไม่ลังเลจะยื่นน้ำให้ใครสักคนที่ถูกดูแคลน เศรษฐีหนุ่มหันไปมองคนงานทั้งโรงงาน แล้วพูดเสียงดังขึ้น เสียงที่ปลุกความหวังในหัวใจหลายดวง ที่นี่จะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป พวกคุณทุกคนมีสิทธิเท่าเทียมกับคนที่อยู่ชั้นบน ทุกคนเงียบ ไม่ใช่เพราะไม่เชื่อ แต่เพราะคำพูดนั้นเป็นสิ่งที่พวกเขารอคอยมานาน หญิงสาวยิ้ม น้ำตาไหลช้าๆบนแก้ม ไม่ใช่น้ำตาแห่งความอ่อนแอ แต่คือน้ำตาแห่งการได้รับฟัง และการได้มีตัวตน และในขณะที่เสียงเครื่องจักรเริ่มหมุนอีกครั้ง หัวใจของผู้คนในโรงงานแห่งนี้ก็เริ่มหมุนตามไปด้วย ไม่ใช่เพื่อเงินเดือน ไม่ใช่เพื่อรอด แต่เพื่อศักดิ์ศรีของการเป็นมนุษย์คนหนึ่งชายหนุ่มยื่นเอกสารบางอย่างให้เลขาข้างกาย แฟ้มสีดำสนิทถูกเปิดออกเผยโลโก้บริษัทใหม่ที่เขาเพิ่งจดทะเบียน ชื่อของบริษัทนั้นคือหัวใจเดียวกัน และเขาประกาศต่อหน้าทุกคน ว่าโรงงานแห่งนี้จะถูกเปลี่ยนเป็นต้นแบบของความเท่าเทียม เราจะไม่มีแค่ฝ่ายบริหารและฝ่ายผลิต เราจะมีเพียงทีมเดียวทีมที่เข้าใจกันและกัน เสียงเงียบงันอีกครั้ง แต่คราวนี้มันคือความเงียบที่เต็มไปด้วยแรงสะเทือนในใจ หญิงสาวยืนอยู่ตรงกลาง ท่ามกลางคนที่เคยมองเธอเป็นแค่เงา ตอนนี้ทุกคู่ตามองเธอด้วยความเคารพ เธอก้าวไปข้างหน้า ไม่เร็วไม่ช้า แต่เต็มไปด้วยพลังในทุกย่างก้าว ข้างหน้าเธอคือโลกใหม่ โลกที่ไม่วัดคุณค่าด้วยเสื้อผ้าหรือรองเท้า แต่ด้วยหัวใจและการกระทำ เธอหันหลังกลับมามอง โรงงานที่เคยเป็นที่แห่งเหงื่อน้ำตาและความโดดเดี่ยว ตอนนี้กลับกลายเป็นที่ที่สร้างโอกาสและศรัทธา เศรษฐีหนุ่มยืนอยู่ไม่ห่าง เขาไม่พูดอะไรอีก เพราะทุกอย่าง เธอได้พูดไปหมดแล้ว เสียงลมหายใจของเธอแน่นและลึก เธอหลับตาในชั่วขณะ เหมือนบอกลาตัวตนเดิมที่เคยถูกกลืนหาย เมื่อเธอลืมตาขึ้นอีกครั้ง โลกทั้งใบก็ดูสว่างกว่าที่เคยเป็นเธอก้าวเดินต่อ แสงแดดตกกระทบใบหน้า อุ่นแต่ไม่แผดเผาเหมือนเป็นแสงใหม่ที่รอเธอมานาน พนักงานคนหนึ่งยื่นมือมา ชายหนุ่มที่เคยหัวเราะเยาะ วันนี้คือคนแรกที่กล้าขอโทษอย่างจริงใจ เธอรับมือเขาไว้แน่น ไม่ใช่เพราะลืมสิ่งที่เกิดขึ้น แต่เพราะเธอเลือกจะให้อภัย ในจังหวะนั้นเอง เสียงของหัวหน้าแผนกคนเก่าดังขึ้นจากฝูงชน ผมผมผิดไปจริงๆน้ำเสียงสั่นคล้ายคนที่เพิ่งตื่นจากฝันร้าย เขาเดินตรงเข้ามาหาเธอ คุกเข่าลงช้าๆเบื้องหน้าเธอ ท่ามกลางสายตาทุกคนที่เงียบลงอีกครั้ง ผมเคยคิดว่าอำนาจอยู่ที่ตำแหน่ง แต่วันนี้คุณทำให้ผมเห็นว่ามันอยู่ที่หัวใจ หญิงสาวนิ่งไปชั่วครู่ หัวใจเธอเต้นแรง ไม่ใช่เพราะความสะใจ แต่เพราะรู้ว่าสิ่งที่เธอทำได้เปลี่ยนบางสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าเงินหรือชื่อเสียง เธอยื่นมือไปจับไหล่เขา ดึงเขาขึ้นมายืน เหมือนบอกว่าคุณก็เป็นคน เหมือนกัน รอบตัวเต็มไปด้วยความเงียบสงบ แต่มันคือความสงบที่ลึกซึ้งที่สุดที่ใครเคยรู้สึก เสียงนาฬิกาในโรงงานเดินต่อ เป็นจังหวะที่ไม่เคยหยุด เหมือนเวลาที่เคลื่อนไปข้างหน้าพร้อมกับทุกหัวใจที่เปลี่ยนไปแล้วตลอดกาล เธอก้าวขึ้นไปยังแท่นหน้าห้องประชุมโรงงานอีกครั้ง ไม่ใช่เพราะมีใครเรียก แต่เพราะเธอรู้ว่าตอนนี้ทุกคนพร้อมจะฟัง เธอมองไปรอบๆ เห็นใบหน้าหลากหลาย บางคนยิ้ม บางคนมีน้ำตา แต่ทุกคนมีแววตาเดียวกัน แววตาของความหวัง วันนี้ไม่ใช่เรื่องของฉันคนเดียว เธอพูดเสียงเรียบแต่ชัดเจนกว่าครั้งไหน มันเป็นเรื่องของพวกเราทุกคน ที่เคยถูกมองข้าม เคยถูกตัดสินจากภายนอก เธอหยุด สูดลมหายใจเข้าเต็มปอด กลิ่นเครื่องจักรและน้ำมันยังอยู่ แต่ไม่เหมือนเดิมอีกแล้ว วันนี้ฉันได้รับโอกาส แต่ฉันจะไม่ถือมันไว้คนเดียว เธอก้มลง หยิบแฟ้มที่เศรษฐีหนุ่มเคยถือขึ้นมา ในนี้คือรายชื่อคนงานทุกคน และฉันจะเริ่มจากการฟังทุกเสียงในแฟ้มนี้ก่อน เสียงปรบมือดังขึ้นอีกครั้ง แต่ครั้งนี้มันไม่ใช่เสียงชื่นชม มันคือเสียงของความสามัคคี เสียงของโรงงานที่มีหัวใจเดียวกันจริงๆ เศรษฐีหนุ่มยืนพิงผนัง สายตาเขาไม่ได้มองแฟ้มในมือเธอ แต่จับจ้องไปที่ตัวเธออย่างคนที่ได้เห็นเพชรแท้ในกองทราย และในวินาทีนั้นเอง ทุกคนในโรงงานแห่งนี้ ก็รู้ว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้น จะไม่ใช่แค่ตำนานในบริษัท แต่คือจุดเริ่มต้นของสิ่งใหม่ ที่ไม่มีใครสามารถหยุดได้อีกต่อไป เสียงระฆังเลิกงานดังขึ้น แต่ไม่มีใครรีบกลับบ้านเหมือนทุกวัน พนักงานหลายคนยังยืนอยู่ จับกลุ่มเล็กๆพูดคุยยิ้มให้กัน เหมือนโรงงานแห่งนี้ไม่ได้ผลิตแค่เหล็ก แต่มันได้สร้างความเป็นมนุษย์ขึ้นมาใหม่ หญิงสาวเดินไปที่ประตูทางออก สายลมเย็นยามเย็นพัดผ่านปลายผม แสงแดดสุดท้ายของวันทอดเงาเธอยาวบนพื้นคอนกรีต เธอหันกลับไปมอง โรงงานหลังเดิม แต่หัวใจของทุกคนข้างในไม่เหมือนเดิมอีกแล้ว เศรษฐีหนุ่มเดินตามมา เขาไม่พูดอะไร เพียงเดินเคียงข้างเธอเหมือนเป็นเพื่อนที่เดินทางมาด้วยกัน พร้อมจะเริ่มใหม่หรือยัง เขาถามเบาๆ หญิงสาวพยักหน้า สายตาเธอแน่วแน่ แต่เต็มไปด้วยความอ่อนโยน พร้อมค่ะ เธอตอบ ทั้งสองเดินออกจากประตูโรงงาน ทิ้งเสียงเครื่องจักรไว้เบื้องหลัง แต่หอบเอาความหวังของผู้คนทั้งหมดติดตัวออกไปด้วย และนับจากวันนั้น ไม่มีใครในโรงงานนี้ถูกมองข้ามอีกเลย เพราะทุกคนรู้แล้วว่า แม้ในเงามืดของการดูถูก ก็ยังมีแสงของความดีงาม ที่พร้อมจะเปลี่ยนโลกเพียงเพราะใครคนหนึ่งไม่ยอมเฉยเมื่อเห็นความไม่ถูกต้อง